ຄືເປີດໃຈນີ້ຢາກໄດ້ຄົນຄຸຍຊື່ໆບໍ່ ສາວໝວຍ ຫຼືວ່າພ້ອມສະຫຼະຄວາມໂສດນະ ບໍ່ ຄືແບບໃດ?
ກໍແມ່ນທັງສອງ.
ແມ່ນທັງສອງເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ โดยตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ว มื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดหน้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะ ที่ว่าบ่เคยผ่านการมีครอบครัวมาจักเทื่อเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกครั้งทำอิดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้มาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเนาะ ว่าชื่อจั่งใดแนวใด เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องพลอยที่มาเนาะ เฮาก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ พี่น้อง FC เนาะ โดยสิเป็นแนวใด เฮาเข้าไปทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลย
โดย สบายดี
สบายดี
เนาะ
สบายดีทางสาวโสดเนาะมื้อนี้
ถือว่าเป็นผู้จบผู้งามเนาะ มามื้อนี้ก็ได้ ก็เลยอยากฮู้ว่าคนงามคนนี้มีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อหมวย
ชื่อหมวย
แม่น
คือมางามสมชื่อแท้เด้
หมวยจั่งใด หมวยสมชื่อบ่ หรือว่าแนวใด
แม่น สาวหมวย
อยากฮู้ว่าสาวหมวยตอนนี้อายุจักปีแล้ว
25.
25 ปี แต่ใด 25 ปีนี่
25 ปียังบ่มีแฟน
ยังบ่มีแฟน แสดงว่าสถานะยังโสด
แม่น
เป็นจั่งใดคือว่าอยู่รอดมาเป็นโสดทุกมื้อนี้
บ่จักคือกัน
คือเป็นผู้งาม
บ่มี
คือเป็นผู้งามคักแน่
นั่นแหละ เลือกลมบ่ หรือว่าแนวใด
บ่ได้เลือก บ่มีคนเข้ามา
บ่มีคนเข้ามา ปกตินี่เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อนี่
ขายเลข
ขายเลขขายเบอร์ เอ้า เวลาขายเลขนี่ผู้บ่าวก็บ่ได้มาซื้อนำบ่
มันก็มีแน่หั้นแหละ กายทาง
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้หยอกบ่ได้หยังบ่
บ่
ຢ້ານເຫັນແມ່ຄ້າໜ້າຕາດີ ລົດແຊວໆ ຂໍເບີຂໍຫຍັງພ້ອມ ບໍ່ມີບໍ່ສາວໝວຍ?
บ่มี
ໂອ້ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເປີດໄຟຂຽວບໍ່ທີ່ຜ່ານມາ?
บ่มีคนเข้ามา
ກໍເປີດໂອກາດຢູ່ເນາະ.
แม่น ก็เปิดโอกาสลมอยู่
และถ้าว่ามีผู้บ่าวเห็นแล้วผู้บ่าวอยากลมนี่จีบได้บ่นี่
จีบได้
จีบได้เนาะพร้อมเปิดใจเพิ่นจีบ
แม่น
อ่ะ หลักก็คือมื้อนี้ก็คนงามมาเปิดใจนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเลือกลมหนุ่มทางใดอยู่บ่
บ่ติได๋
ผู้บ่าวทางใดก็ได้บ่
แม่น
ไกลไกลลมได้เบิด
โดย
อืม
สมมุติคือน้องเปิดใจแล้วเห็นคนบ้านเดียวบ้านใกล้เห็นอยากสนใจอยากลมอยากคุยได้ซั่นน้องคุยบ่
คนบ้านใกล้
คนบ้านใกล้กันนี่นะ
บ้านเดียวกันบ่หรือว่าแบบ
บ้านเดียวกันนี่แล้วนะ
บ้านต่อบ้านเนาะ
แม่น
ได้
ได้เนาะ
ได้เนาะ บางทีเพิ่นเห็นอยู่คุมื้อแต่เพิ่นคิดว่าทางสาวหมวยนี่มีคู่แล้วหั้นนะ
เป็นผู้หน้าตาดีเนาะ
นั่นแหละส่วนหลายคนหน้าตาดีบ่อยากรอดเพิ่นว่า
เออ
อยากมีคู่หมดทุกคนแล้วเพิ่นว่า
โดย
นี่แม่นแม่น
ก็คือจีบได้เนาะ
โดย
โดยในเรื่องอายุเพิ่นเลยสะบัดนี่
อายุบ่
มักผู้บ่าวอายุหลายปานใด เอาตามที่มักได้
ก็เอาเป็นแฟนได้หั้นนะเนาะ
แม่น
58 59 ลงมา
58 59ลงมายันว่า18ก็ขึ้น <laughs> ถูกไหมเนาะ
แม่น
58 59ลงมา
อีก2 ปี 63
คือ58 59นี่แบบว่าถ้าเพิ่นมักอยากได้เป็นแฟนนี่ก็เอาได้เนาะเนาะ
โดย
ก็คือหลักๆคืออายุที่เว้ามานี่คือ สุดเท่านี้เนาะ
แม่น
เกินแม่นบ่ได้แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
คือที่ผ่านมานี่ก็ บ่เคยลมบ่าวเลยบ่น้องคือเคยมีคุยอยู่
ก็เคย
เคยมีคุยอยู่เนาะ
แม่น
เคยมีคุยนี่ผู้บ่าวตั๋วหรือตั๋วผู้บ่าว
แต่
หึ
ว่าตัว
บ่ตั๋วแม่นบ่ ยันเป็นผู้หน้าตาดีนี่บ่แค่นะผู้บ่าวนี่ตั๋วไปเรื่อยๆบ่แม่นติ
ตัวผู้ว่าบ่ติ
บ่
มีแต่ผู้บ่าวตั๋ว ผู้บ่าวนอกใจ บ่น้องมวย คือว่ามื้อนี้ก็อยากได้คนคุยโสดนี่เหงา
แม่น
ดนแล้วบ่โสดมานี่นะ
โสด2-3 ปีอะ
ดนแล้ว
2-3 ปี
คือมาปะให้โสดดนแท้บัดนี้
ผู้บ่าวตากายบ่หรือว่าแนวใด
แม่นผู้บ่าวคือบ่จักคนงามแท้เด้ อ่ะฝนก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย
อ่ะจั่งใดก็บ่ต้องอย่าตกแรงนะฝนเด้อ
เอาเลย ถ้าบ่ชัดเจนก็ขออภัยนำพี่น้องเนาะ
เป็นจั่งใด
สังกะสีมันดังๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
และคือผู้บ่าวที่จะเว้าก็อายุ58ลงมาเนาะ เพิ่นอาจจะเคยมีลูกบ่หรือว่าเคยมีเมียหั้นนะหรืออาจจะลูกติดประมาณนี้นะ มาลมนำเจ้าได้อยู่บ่
ได้บ่ติ
บ่ติเนาะ ลูกสามลูกสี่ก็ลมได้บ่
เบิ่งก่อนแลหั้นนะ
ก็
ลมกันรู้เรื่องเข้าใจก็คือว่าโอเค
โดยพอแต่ว่าลมกันแล้วเข้าใจอะเนาะ
โดย
อ่ะลูกก็บ่มีปัญหาแต่ว่าทางสาวหมวยนี่เคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
ยัง
ยังบ่เคยบ่
แม่น
บ่เคยแต่งงานจักเทื่อ
อืม
แม่น
เป็นจั่งใดบัดนี้คิดอยากแต่งงานแล้วบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเหงาช่วงนี้บ่มีคนลม
เหงาแรง
คือเปิดใจนี่อยากได้คนคุยซื่อๆบ่เสมอหรือว่าพร้อมสละความโสดนะบ่คือแบบใด
ก็แม่นทั้งสอง
ทั้งสอง
แม่นทั้งสองเนาะ
แม่นเพราะว่าอายุก็หลายแหละ
โอ
หมู่คู่เขาก็แต่งงานไปแล้ว
้ โอ้
ง่ายคือ
ถ้าว่ามีคนจริงใจนำก็พร้อมสละความโสดคือกัน
อืม
โดย
อืมเคยไปแต่งานหมู่เนาะบ่ได้อยากให้หมู่มางานเราเบิ่งเนาะ
แม่น
<laughs> อืม
โดย
คือว่าปีผ่านมาเคยเป็นแต่แขกผู้มีเกียรติ ไปแต่งานหมู่ เอาจ้ะ เป็นกำลังใจให้นะบ่าวศิลัด
โดย
เดี๋ยวสิเป็นเจ้าภาพงานจ้ะนะ
บ่โดนดอกเนาะเบิ่งน่ะ
<laughs> แม่นๆบ่โดน
อา
เพิ่นก็เป็นผู้สาวที่ว่า หน้าตาดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยากได้คนคุย
โดย เพิ่นว่าแล้วคุยแหน่ก็ รับรู้แหน่แล้วก็เริ่มต้นจากการคนคุยกันเนาะหลักๆคุยเขาเข้าใจแล้วก็ที่ว่าแต่งงแต่งงานก็ยังว่ากันทีหลังตัวนั้นเนาะ อืม
หนุ่มฝั่งใดก็ได้ ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศได้เบิดเนาะ
โดย
คันว่าผู้บ่าวต่างประเทศนี้เข้าใจภาษาเพิ่นอยู่บ่
คันแบบว่า คือภาษาไทยหรือว่าภาษาลาวที่ว่าคนลาวไปอยู่พู้นก็ น่าสิลมได้คันภาษา
ต่างประเทศโดยตรงเลยนี่บ่ได้แม่นบ่
แม่นบ่ได้
อ๋อ
คือสมวยในเฮียนห้องใดสมวย
ม.7
ม .7
ม .7
ว่าเนาะ
บ่ได้ไปเรียนต่อวิชาเฉพาะวิชาชีพบ่
บ่
บ่ได้ไป
อืม
คือว่า
หลักๆคือทุกมื้อนี่สาวหมวยเฮ็ดหยังทุกมื้อนี้ หลักๆเลยอาชีพอยู่ทุกมื้อนี้นะ
ขายเลขแล้วก็บางเทื่อก็เอาหลานน้อย
อืมขายเลขขายทุกมื้อบ่เลขนี่
ส่วนหลายขายแต่วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์
ขายเฉพาะเลขลาว
โดย เลขไทยก็ขายอยู่เวียดก็ขายอยู่แต่ว่าหลักๆคือเลขลาวขายดี
อ๋อ หลักๆคือเลขลาวเนาะ
คือเลขที่ถูก1,000นี่ได้หลายปานใดเนาะ
คือขายเลขสองอย่างมีเลขลับแล้วก็เลข
โอ
จด้
แบบนอกระบบนำ
โดย
โอ้แบบถ้าเรียกจดนี่1,000ได้หลายปานใด
1,190
โอ้ถ้าเลขแบบเลขรัฐบาลนี่แหละ
1,160
โอ
อันหนึ่ง60 ต่างกันเนาะ
้ต่างกันหลายเติบเนาะ
โดย
และเปอร์เซ็นต์ที่สาวหมวยได้เด้อซะต่างกันบ่
ต่างหลายพร้อม
อ๋อต่างกันบ่ได้ลองอธิบายให้ฟังหน่อยจักหน่อย
อธิบายได้
แบบคนนิยมซื้อเลขหยังสลาย
มันก็ตามมื้อบางเทื่อเขาก็มักสิให้จด
ลูกค้า
บางเทื่อขายดีๆก็เขามักสุ่มเลขหกโตห้าโตสี่โต
โอ้ คือน้องขายปีผ่านมานี่หลายปีแล้วบ่
ประมาณ2 ปีปลายหา 3 ปีได้
2 ปีปลายอ๋อ
ผู้ถูกเลขหกโตก็มีบ่
อันนี้บ่รู้ได้เพราะว่ามันบ่ได้แจ้งหั้นนะหัก คือสิยังส่วนหลายถูกแต่สี่โต
โอ
ในคอม้ของน้อง
โอ้เป็นลูกค้าที่ซื้อนำนี่แม่น หาก็เห็นผู้ถูกสี่โต
โดย
ผู้ขายได้ซื้ออยู่บ่
ซื้อแต่บ่ถูก
แต่ว่า <laughs>
อย่าว่าได้กำไรขายเลขซื้อเลขเบิด
ขายนำซื้อนำเนาะก็ลุ้นโชคนำกัน
โดย
คือว่าปกติแท้ๆเป็นขายวันที่เลขลาวออกบ่น้องคือไปได้
แม่นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นี่ค่ำๆแล้วก็มีโต๊ะขายอยู่หน้าทาง
โอ
แคมทางให้ญ่เลย
โดย
ผู้ใดผ่านมาผ่านกายก็แวะซื้อได้เนาะ
โดย
อยู่ที่แคมทางนั่นแหละคันว่าไผมาบ่จักก็ ประกาศหาเนาะเราชื่อสาวหมวย
แม่น ถือว่า อยู่แคมทางเลขที่13ตอนใต้ บ้านพีนใต้พี่น้องเอ้ยทักทายเข้ามา สมวยเพิ่นถือว่า เป็นแม่ค้าขายเลขที่ว่าหน้าตาดีพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ละมื้อลูกค้าหลายบ่น้อง
แบบ
ก็ มันเป็นช่วงประมาณ5-6 โมงก็หลายพอสมควร
อื
เพราะว่าช่วงนั้นแม่นคนมักมาซื้อ
ม โดย แล้วแบบระบบแบบว่าซื้อแบบออนไลน์ได้อีกบ่
ได้แต่ว่าโอนก่อน
โอนก่อน โอนก่อนแล้วก็จั่งส่งใบเลขให้เพิ่น
แม่นจั่งโอเคไป
แบบว่าส่งใบเลขก่อนบ่ได้บ่
ขี้คร้านงำเงิน
อิหยัง <laughs> บางทีส่งไปแล้วว่าเพิ่นบ่โอนเงินให้
แบบ
มิดเลยแม่น
แพงแน่เนาะ
คือว่าเคยถือตั๋วแล้วบ่น้องขายแบบนี้นะ
อืม
หลายโพด
หลายโพดเนาะโอ้แบบซื้อแล้วบ่ถูกละ
หลายโพด
บ่มักมาจ่ายหั้นนะ
โอ้
ปะไปนำก็มี
ส่วนหลายคนในบ้านบ่หรือคนทางไกล
ก็มันก็มีหลายบางเทื่อแบบว่าคนรู้จัก แบบว่าเคยซื้อ นำกันโดนหั้นนะแล้วส่งมาซื้อแล้วก็โอเคไปไปแล้ว รวมยอดไปแล้วเขามิด
โอ
อื้ ม
อือ
โดย
ก็คือว่าเฮ็ดอันใดก็ฮู้อันนั้นเนาะน้องคนลาวเราก็ได้
ๆ สงสัยแบบว่าอยากถ้าว่าซื้อแล้วมันถูกแล้วอยากให้ลบเอานะเนาะ
แม่
โดย
จังหวะนี้
โดย
แต่เพิ่นดวงบ่ดีซะเนาะ
แม่ หรือเป็นนำคนขายบ่น้องคือไปได้
คนขายใจดีบ่หรือว่าแนวใด
ลูกค้าจึงบ่หมาน
เนาะ
มันก็เป็นช่วงลูกค้าถูกแล้วก็ช่วงลูกค้าบ่ถูก
<laughs> โอ้
อืม
ถ้าเป็นช่วงลูกค้าถูกลูกค้าอาจจะหลาย
แม่นขายดีพร้อม
โอ้ อืม
ก็สิว่าซื้อในหมายเลขคนนี้คือหมานแท้เนาะ
แม่นแม่น
สิว่าหั้นนะ ซื้อเลขบ่ถูกก็โทษแหมผู้ขายเด้เจ้าเอ้ย
โดย
อืม
อืม
พี่น้อง FC เฮาผู้ใดมักรุ่นเนาะมักเสี่ยงโชคพี่น้องเอ้ยมาลองเป็นลูกค้าน้อง
โดย
อุดหนุนเนาะ
หมวยลองเบิ่ง
แม่น
ว่าดวงสิเข้ากันบ่แนวใดก็ ลองอุดหนุนลองเบิ่ง
บ่ลองก็บ่รู้เนาะ
โดย
แม่น
นี่ก็คือเว้าเรื่องการอาชีพเพิ่นสิเว้าเรื่องเนื้อคู่เพิ่นต่อบัดนี้
เลย
โดย
ก็คือถ้าสมมุติว่าเจ้ามาเปิดใจจั่งซี้เนาะแบบ มีคนฮักคนลมจั่งซี้นะ ทางสาวหมวยนี่ออกเรือนได้อยู่บ่
ออกเรือนได้อันนี้มันยังบ่รู้อนาคตเนาะ บางเทื่อก็ออกได้ บางเทื่อก็ออกบ่ได้
อืม
ยังบอกบ่ได้แม่นบ่
แม่น
โดย
โอ้คืออยู่เรือนสมวยนี่สมวยเป็นลูกสาวผู้ที่เท่าใด
อืม
ผู้ที่สามลูกคนที่สาม
ลูกคนที่สาม
มีเอื้อยมีอ้ายบ่คือไปได้
มีอ้ายสองมีน้องหนึ่ง
อืม
แสดงว่าบ่มีผู้หญิง
แม่นมีผู้หญิงผู้เดียวคือน้อง
โอ
ผู้หญิง้ผู้เดียว
มีลูกสาวคนเดียว
โดย
ผู้หญิงนี่ส่วนหลายนี่จะ
โดย
หลักคือแม่นอยากได้อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เลย
ก็บ่แน่นอนเนาะบ่าวศิลัดบ่เรื่องอนาคตถ้าว่าลมกันคุยกันเข้าอกเข้าใจกัน
อะคือว่าหั้นแหละโดย
จะไปอยู่ไสก็อาจ ก็แล้วแต่เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ
โดย
อยู่พุ่นหรืออยู่พี่ก็แล้วแต่อนาคต
เพิ่นเว้ามาก็ถูกเนาะเรื่องอนาคตพู้นน่ะเราก็ตอบยังบ่ได้
แล้วแต่เฮาลมกัน แม่น แม่นแม่น แต่แน่ๆแล้วคือตอนนี้นี่เปิดใจอยากได้แฟนแท้ๆน้องหมวยว่า
เหงาเพิ่นว่า
เหงาพี่น้องเอ้ย
เหงามาหลายปี บ่ได้ไปหลิ้นไสบ่ซะ
บ่ค่อยไป
บ่มักบ่หรือว่าบ่มีทางไป
แต่มันเป็นช่วงบ่จัก อันนี้ก็ โดนโดนเทื่อจั่งไปเทื่อหนึ่ง แบบว่าออกไปหลิ้นแบบร้านหั้นนะ
อืม โดนๆแล้วก็ออกไปผ่อนคลาย
แม่น
หรือว่า
แต่ช่วงนี้แม่นบ่ได้ออกเลย
อืม
ไปชมแซวกับหมู่หั้นแหละเนาะบางเวลาพี่น้องเอ้ย
โดยๆ
เลย
โดยๆๆ
สมพอผู้บ่าวจึงบ่จักคนโสดพี่น้องเอ้ย สมพอเพิ่นจึงโสด2ปี3ปี
เลย
เพิ่นบ่ค่อยแบบ ออกแบบลิ้นเที่ยวปานใดเนาะ
อืม แล้วมีสเปกอยู่บ่นี่มาเปิดใจซี้นะแบบมักผู้ชายแบบหั้นนะ
บ่มี แบบว่าเขาลมเขาก็ได้แม่นลมได้
บ่มีบ่ ขอแต่ลมกันก่อน
แม่น ขอแต่ลมก่อน
เอาง่ายคือรวมๆแบบคนสูงคนดำคนขาวก็หยังก็ลมได้เบิดแม่นบ่ ขอแต่ว่าลมแล้วเข้าใจกันเนาะ
โดย
คือลมได้เพิ่นว่าโอ้เอาง่ายคือบ่จำกัดเรื่องสเปกเนาะ
โดยโดยโดย
จำกัดแค่อายุอย่างเดียว แต่ก็แน่นอนเนาะมันก็ต้องมีบางเรื่องที่ทางผู้หญิงนี่บ่มักในตัวผู้ชายนี่ มีบ่สำหรับสาวหมวย บ่มักในสิ่งที่ผู้ชายเพิ่นเป็น
แบบว่า
มีบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ายังคิดบ่ออก
ยังคิดบ่ออก
คิดบ่ออกแสดงว่า ยังบ่เจอแบบว่าคนที่เฮ็ดให้เจ้านี่แบบรับบ่ได้แม่นบ่
แม่น
เอาง่ายคือถ้าได้ลมกันก่อนเนาะ
อืม
โดย
อะจะได้บ่มักก็ค่อยบอกกันทีหลัง
โดย
โดย
อืม
คือที่ผ่านมาเคยร่วมเคยคุยกับแฟนผู้บ่าวนี่ คนรุ่นราวคราวเดียวบ่น้องเรียกว่าคนมีอายุสูงคือกัน
อายุหลายกว่า
โอ้ปัจจุ สมัยเก็บที่เคยมีเนาะ
แม่น
ก็เคยร่วมคนมีอายุสูงกว่าอยู่แล้ว
โดย
อืม
มักคนอายุหลายแน่แม่นบ่
แม่น
เป็นจั่งใดคือว่ามักอายุหลายนี่
<coughs> แบบอยากได้แบบผู้นำผู้พาหาพาสร้างหั้นนะ
ผู้นำพาพาสร้าง แบบรุ่นราวคราวเดียวนี่บ่ได้บ่
ก็ลมได้อยู่รุ่นราวคราวเดียว
มันก็บ่แน่เนาะรุ่นราวคราวเดียวเราก็เพิ่นก็แบบเก่งเรื่องพาหาพาสร้างก็มี
โดย
อืม ก็บ่ได้ว่ารุ่นราวคราวเดียวแล้วบ่ลมเนาะก็คือลมได้อยู่
โดยโดย
เลย
โดย <coughs>
คือคนรุ่นราวคราวเดียวเนี่ยผ่านมากับผู้แซวลิ้นๆนี่ก็บ่มีบ่เนาะ
ผู้แซวหลิ้น
ก็มีอยู่เนาะ
มีบางเทื่อลูกค้ามาซื้อเลขเขาก็หยอกอยู่
โอ
หวั่น้ไหวอยู่บ่เวลามีคนหยอก
ก็หยอกไปนำเขาซื่อๆนั่นแหละแบบว่าเขามาซื้อเลขเนาะก็เว้าไปปูๆปลาๆ
<laughs>
พอได้ขายเลข
นำเขา โดย
เอาลูกค้าเนาะว่าง่ายกะ
หากส่วนหลายบ่มีคนอยู่บ้านเพราะว่าเขาก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศเบิด
เวลาผู้บ่าวหล่อหยอกนี่บ่ได้หวั่นไหวหยังบ่น้องมวย
บ่มี
บ่มี
บ่มีคนมาหยอก
เห็นว่าคิดเห็นหน้าจ้อยจ้อยหล่อแท้ผู้มาซื้อเลขเบิ่งใดนี่เขาว่า
บ่มีบ่ได้ยอก บัดนี้ บ่มาอีกบ่มื้อ
คิดนำแล้วเหรอ
คิดนำอยู่แม่น
หน้าเนาะ
<laughs>
บ่มีเนาะ
แม่น
โอ้สิเอาผู้บ่าวหล่อๆมาใส่เด้มาลองใจเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
เปรียบเทียบใส่บ่คนหล่อคนบ่หล่อมาฮะมาพร้อมกันบ่
แม่นแม่น
สิเลือกไปเลือกไผ
ใครคนมาก่อน
ใครคนมาก็
<laughs>
มาก่อนก็ได้ก่อนน่ะเนาะ
โดย
ปกติลูกค้านี่ คนบ้านเดียวกันบ่น้องหรือว่าคนเลาะสายทางบ่เคยไปได้
มันมีครบบางเทื่อก็คนในบ้านส่วนหลายแม่นคนในบ้านเป็นหลัก สายทางแม่นบ่หลายปานใด
เป็นบางมื้อเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละปี
โดยเฮ็ด
เจ้าก็เฮ็ดบ่
หลาย เฮ็ด
ดำเป็นลกเป็นเกี่ยวเป็น
แม่นเฮ็ดเองบ่ได้จ้างปีนี้
บ่ได้จ้างบ่ไถนาเด้
น้อง
อย่าว่าไถเองอีกซิดอก <laughs> โอ้น้องคนไถ
เป็น ท่าแต่ดำแต่ลก
อืม
ได้หลายบ่เฮ็ดข้าวเฮ็ดนาแต่ละปีได้ข้าว
ปีหนึ่งได้ประมาณ 100ต้น
โอ้
อื
เหลือเฟือเนาะ
ม
ๆแม่น
ข้าวได้ขายทุกปี
พอได้ขายอยู่พอได้แก้
<laughs>
ยามคันมาเนาะหาหมุนเงินบ่ทันก็เห็นแต่ข้าวแหล้วเนาะ
โดย
หาอยู่แต่ข้าวหลาย แต่งอยู่แต่งกินภายในเรือนในชานเด้ได้บ่
โดยได้
เป็นเบิดบ่
บางอย่างบ่เป็นแต่ถาม
ตามไปตามแม่
โดย
แม่นอันนี้เพราะว่าเป็นลูกสาวเดี่ยวเนาะแฮ่งเป็นแหละตัวนี้เนาะ
เลย
อืมโดยโดย
นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่ครัวกินนี่ก็ บ่ได้แม่นว่าหน้าที่ของผู้หญิงดอกเนาะแต่ก็หลักๆก็ต้องแม่นผู้หญิงนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาง่ายๆคือถ้า
เลย
โดย
อยู่แล้วต้องเป็นหมดทุกคนเนาะ
แม่นแม่น
แบบว่าผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งอยู่หั้นนะ
แม่นแม่น
อืม
แต่คือน้องมวยเพิ่นนี่เป็นผู้หน้าตาดีพร้อม เรื่องเวียกเฮือนนี่ก็ครบวงจรได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
เลย
และฝาก FC เฮาผู้ใดผู้สิเป็นผู้โชคดี
<laughs> ได้ข้องใจขึ้น
<laughs> ผู้ใดสิมาครองใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่าตอนนี้นี่ยังว่างบ่สี่ห้อง
ว่าง
แม่น
ว่างมา 4ห้อง
เอาแล้ว
โสดสนิท
โอ้หลายห้องแท้
โสดสนิทเลย
อันนี้เนาะ
FC บริษัทโสดมีอยู่บ่บ่ศิลัด
มีหลายอยู่
มีหลายอยู่เนาะ
มีหลายอยู่คนเล็งๆก็หลายอยู่
โอ้ โดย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 เอา
อ่ะ แต่ว่าเห็นเพิ่นก็ไปถ่ายคลิปมาแล้วแม่นบ่
โดย
ก็มี FC สนใจอยู่เพิ่นว่า
เลย
แต่ก็อยากให้ทางบริษัทนี่มาถ่ายทำก่อนเพิ่นว่า
เลย
ประมาณนี้
จักมื้อแล้วเนาะถ่ายคลิป จึงมาฮอดมื้อนี้
สองมื้อ มื้อวานนี้กับมื้อนี้
โอ
มีแล้วบ่คนคุ้ย
ยัง
คนทักเข้ามาหลายอยู่
เอ้าคือว่ายัง
คนทักได้มีบ่ให้คนทักซะ
บ่
ยังบ่ได้ทัก
เอาแล
<laughs>
เปิดใจ้
ว
เอ้า
แล้วก็ยังบ่ทักเนาะ
เป็นไปได้แนวใดบัดนี้
หรือว่าเขาเห็นน้องหมวยเป็นผู้งามแล้วบ่กล้าลมบ่จักซะ
เขาบ่ทักมาหาเจ้าหรือว่าแนวใด
มีแต่ พวกมาสัมภาษณ์ถ่ายเอา การติดต่อหั้นนะ
โดย
โดย
ก็มีแต่ยังบ่ได้มีคนเข้ามา
อื
เอาเว้าแท้บ่
ม
แม่น
เป็นเฟซเป็นไลน์ก็น้องแจกให้ YouTube อยู่บ่
ให้หลังไมค์
ให้ทุกคนเนาะที่มาไทย
แม่นแม่น
แจกยังไงแจกนะ
LINE บ่มีมีแต่เฟซกับ WhatsApp แต่ว่าส่วนหลายเขาเพิ่นเอาเฟซ
อ๋อ
เฟซนี่เป็นภาษาไทยหรือภาษาลาว
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษโอ
อ๋อนั่นแหละยังพิมพ์ง่าย้
ถือว่าอาจจะ
อืม
พิมพ์ให้ได้ทุกประเทศเนาะ
เลย
ปัญหาก็คือ
โดย
บ่มีคนทักมา
บ่มีคนทักมาเพราะว่าสาวหมวยหน้าตาดี
แม่น
หน้าตาดีเป็นเหตุเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะ
อ่า
FC ทางทีมงานเท่านี้แหละเสียนกล้าเขามาจองใจกันนะวันนี้
โดย
แม่นก็ฝาก FC ทุกช่องอยู่ในนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่ร่วมทายนำกันนี่แหละ
อืม
โดย
ถ้าว่ามีความสนใจอยากลืออยากเคยทักทายมากะทางทีมงานนะก็พร้อมที่จะแจกเฟซหรือว่าแจก
ทายเข้ามาเนาะ
WhatsApp ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่นเพื่อได้ลมได้คุยกับน้องหมวยเป็นการส่วนตัว
โดย
อยากรู้รายละเอียดยังถามเพิ่มเติมได้เนาะ
แม่น
โดย
บางทีทางทีมงานนั่นก็บ่ได้ถามให้เพราะว่ามันก็คำถามมันก็หลายอย่างเนาะ
แม่น
โดย
แบบว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วอ่ะมีคำถามอิหยังบ่ถามก็สามารถแชตมาถามได้ว่างคุยตลอดบ่โทรศัพท์หรือว่าแนวใด
แม่น
อันบ่ว่าง ช่วงมื้อขายเลข
มื้อใครแม่นบ่ว่างก็เอาลูกค้าก่อนเนาะ
แม่น
ต่อ
ช่วงแลงๆแต่ตอนเช้าก็ว่างอยู่
ต่อลูกค้า
อืม
มีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
โดย
โดย
ตัวแรงๆนี่บ่ว่าง
หลักๆคือบ่ว่าง
หลักคือบ่ว่าง
โอ้ ตอนเช้าก็พอมีเวลาคุยอยู่
โดยพอมีเวลาตอบ
เอาจำไว้ FC เฮาก็ได้
โดย
อ่ะ
แล้วแต่ว่าเลขออกบ่ออกก็สับสนนะบัดนี้เนาะ
ว่าเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าก็ขายเลขเนาะก็เอางานเราก่อนฮอดยามมันก็คืองานเนาะ
โดย
ยามว่างก็จั่งเอาเรื่องความรักเข้ามาอีกบัดนี้
คือลูกค้าโทรมาซื้อก็มีเนาะ
แม่น
ซื้อข้ามประเทศได้บ่
ได้แต่ว่าต้องโอน
โอนแม่นบ่สมมุติว่าเพิ่นถูกเดะซะเจ้าโอนกลับแม่นบ่
แม่น
ยามบ่ถูกเอาเลยแม่นบ่ <laughs>
<laughs>
แม่นก็โอนได้เนาะ บางทีมี FC ทางฝั่งเพิ่นอยากอุดหนุนนะ
โดย
โดย
ก็ซื้อได้เนาะ โดย
เป็นจังได
อ่ะโอเคทุกคนเลยก็มามื้อนี้ก็ถือว่ามาเป็น
รู้เรื่องหลายเติบแล้วเนาะ
มื้อแรกเคสแรกเนาะของเราสำหรับสาวหมวยผู้หน้าตาดีแต่ยังบ่มีไผ
โดย
เปิดใจไปแล้วก็ยังบ่มีคนทักเข้ามาก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุญ้อนหยัง
โดย
โดย
งามเกินไปบ่หรือว่าแนวใด
<laughs>
จั่งใดก็สิฝาก FC เฮานี่แหละเนาะทีมงานเฮาก็ฝากเป็นกำลังใจเข้ามาโอ้มาลมแล้วก็มาจีบได้เพราะว่าเพิ่นก็โสดสนิทเปิดใจ
แม่นแม่น
100% พร้อมสร้างพร้อมสาเพิ่นว่า
โดย
จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามเนาะแต่สำหรับมื้อนี้ทางทีมงานก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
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 โดยเอาสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี โดยโอเคเนาะแฟนพี่น้อง FC เนาะทางน้องพลอยก็ได้คุยกับทางสาวเหมยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สาวหมวยเนาะ ก็ได้คุยกับสาวหมวยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง FC เนาะ เมื่อกี้นี้น้องพลอยก็เอิ้นชื่อผิด ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ โดย เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โสดจนอายุ 25 ปีเนาะ ก็คือ 25 ปีก็รอดมาได้จั่งใดเนาะพ่อพี่น้อง ทางเอื้อยเพิ่นก็ผู้งามแฮงเนาะ ทางเพิ่นก็นิสัยใจคอทางเอื้อยเพิ่นนี่ หรือว่าเอื้อยเพิ่นนี่มักคนอายุเท่าใดเท่าใดนี่ เพิ่นก็บอกไปในคลิปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หนุ่มๆคนใดอยากลองโอ้ลมก็สามารถทักทายมาได้เนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีไลน์เนาะพ่อพี่น้องเนาะ มีแต่เฟซกับวอทแอปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ แค่เฟซก็เพียงพอแล้วล่ะเนาะ โดยหนุ่มๆคนใดอยากลองโอ้ลมก็สามารถทักทายมาเอานำน้องพลอยได้เนาะ น้องพลอยก็สิได้แจกทางเฟซทางแอปเอื้อยเพิ่นให้เนาะ เพราะว่าสิได้แจกหลังไมค์เนาะ หนุ่มๆคนใดก็สามารถทัก อยากได้ทักมาเอานำน้องพลอยได้เนาะ น้องพลอยก็สิได้เอาให้เนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาเนาะ ก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี